มามาพ่อเจ้ามาเดี๋ยวนี่ไปเฮ็ดหน่อยนึงเมาเด้ละมาทําให้คนนึงมามาอเจมาาคนนึงมา่ามาอเจามาาคนนึงเนาะมามาทํามามาจส่งคนใดมาจส่งคนเางเอาาอเจเนาะมาอ้ะยลาพอด้ละ ตากคักวันนี้พ่อเออไั่้กินอะไแท้วันนี้พ่อน่ะไ่ได้กินเะรแท้วันนี้นะเดะตะนุแท้ปพัดเจ้ัดเจปาพัดเจ้าไปพัดเจีก่อนปู้ชม ยไ้ก็เีน้องีน้องสิหน่ทุกคนนี่นี้แหละลูกแฟนทุกคนเลยเวลาลูกแฟนเรถ้าเจียกับซีซีบูือกันกับไรหายหยาบเมื่อกี้หายหยากพเจอันในหายาบพระเจ้าซีแดงกันแล้วมันแปหายาพระเจ้าั้งสองคนหาเปบอเออจะเจอไปเฮ้ย

อ่แม่ได้พักละพาแม่ทุกคนมามืดไป right. นี่ไปกันเลยม okay. ืดเลยไปกันเลยมืดกันน no. yeah. ี่หายดีแล้วมาเรยมาเลยมาพอเจียมาเลยแม่ไปเพี้หน่อยเดียวนึงเนี่ยน่าเทอดแล้วมาทำแม่คนนึงมามามาพอเจีมามาทำแม่คนนึงมามามาพอามาพอเจีมามาทำแม่คนนึงเนาะ มาาแม่มามามาเจส่งคนเดมาเจส่งคนเอาส่งคนเอาเจสฟาเจ้ามาฟอเจ้ามาเฮ้ยร่พ่อเดี๋ยวละมามาย่าพ่อเดียละตายคักวันนี้พ่อเออกินอะไรแท้วันนี้พ่อน่ะไ่ได้กินอะไรแท้วันนี้นะเฮ้ยแดดสนุแท้เจ้า

เมื่อกี้่อุ้มฟิล์มฟิมได้มาาอุ้มแบบแบบมันดีใจคือสะใจแบบอะไรไปกันาบ่ายบายบายแม่ได้พักละไาแม่ไคนมามื่อนไปกัเลยมื้อไรไปกัเลยมื่อนี้ายเเนะดา